ครับ
ขออนุญาตถามเพิ่งจะผ่านวันเกิดพี่ฮาน่ามาเมื่อเดือนก่อนฉลองอะไรยังไงกันไหมคะ
โอ้ฉลองทั้งเดือนครับ ครับ
ฉลองทั้งเดือน
ทั้งทั้งปีอะครับ
ทั้งปี
ครับ เดี๋ยวนี่กำลังจะเริ่ม cycle หน้าแล้วครับ เตรียมตัวสำหรับปีหน้าแล้วครับ
แต่ว่าเห็นดอกอะเห็นช่อดอกไม้ดอกกุหลาบช่อโตนั่นเป็นของ
อันนี้คือ
พี่เล็กไหมคะที่
ของเพื่อนๆเขาเขาเขาจัดให้ครับเพื่อนเขาเยอะมากครับ
เหรอ
ค่ะ
ครับผมเลยเลยบางทีมันก็ต้องดูเรื่องทรัพยากรนะบางทีเพื่อนให้เค้กให้ดอกไม้ให้อะไรจนล้นบ้านนะครับมันมันไม่มีช่องให้ผมให้แล้วครับ
เออ อ๋อเหรอแปลว่าปีนี้พี่พี่เล็กก็ไม่ได้ให้
อ๋อ ก็ไม่จำไม่ได้แล้วครับ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
เออเออ
สำหรับวันเกิดปีนี้เขาอ่ะพี่ฮาน่า
request อะไรยังไงเราไหมคะ
อืม
ไม่ครับเราแต่งงานกันมาน่าจะเกือบยี่สิบปีแล้วครับมันเลยเลยช่วงเวลาที่จะ
ค่ะ
request อะไรกันแล้ว เราก็ออกไปกินข้าวกันครอบครัวครับ
อืม อืมเป็น
แล้วที่เห็นเขาแก๊งสาวๆเขาจัดปาร์ตี้ใส่ชุดนอนอย่างนี้เราแบบให้ไฟเขียวผ่านไปใช่ไหมคะพี่
เขาโตแล้วครับ เราไม่มีเขาเขาเขาไม่ไม่มีใครให้ไฟแดงไฟเขียวเขาหรอกครับเขาอยากทำอะไรเขาทำครับ เป็นสิทธิ์ของเขาครับ
เป็นสิทธิ์เขา
เออเออเออ
ครับ
แต่ว่า
แล้วเขาได้มาแบบ request ถามอะไรสักก่อนไหมคะสักหน่อย
ไม่ครับ
ไม่เลย
อืม
ใช้สิทธิ์ภรรยาเต็ม
เออ
แน่นอนครับมันปีไหลแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นค่ะในช่วงปีนี้ค่ะเรายังมีความเป็นห่วงอะไรพี่ฮาน่าบ้างไหมคะ
อันนั้นมันก็เรื่องระหว่างระหว่างกันนะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
เดี๋ยวผมห่วงอยู่คนเดียวก็ได้
อ๋อเขาเก็บไว้คนเดียวเหรอคะ
ก็ได้ครับ
ในเรื่องของการปาร์ตี้เรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นก็ไปปรึกษาหมอแล้วก็ไปตรวจสุขภาพต่างคนต่างสุขภาพไม่เหมือนกันนะครับ มันมันไม่มีอะไรแลกเปลี่ยนครับ
ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ
อืม
ครับผม
อืมอืมแล้วพี่อาน่าเขาก็โอเคใช่ไหมคะหมายว่า
สุขภาพแข็งแรงดี
สายเออถือว่าแข็งแรงว่าด้วยความที่
เรื่องสุขภาพย่อมเป็นเรื่องส่วนตัวครับ
อื
อืมอืม
ม โอเค
เออแล้วผลแล้วผลงานเพลงตอนนี้ยังไงบ้างคะพี่ฮิวโก้
โอเค
เพิ่งปล่อยอ่าเพิ่งปล่อยอัลบั้มอ่าหกเพลงชื่อ
ขา
Delectro นะครับ สามารถฟังได้ตามสตรีมมิ่ง เป็นอัลบั้มที่ทำไว้กับพี่เจมนทน
ค่ะ
กับเดฟแมคคราเกนเราอัดกัน เจ็ด วันหรือ แปด วัน แล้วก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างอิสระครับ ลองไปฟังดูครับ
อืมอืมแฟนๆว่าไงบ้าง feedback แฟนๆ
ก็ดีครับ คือแฟนแฟนเพลงเราเขาก็น่าจะ
ค่ะ
คือแฟนเพลงเราเป็นคนที่มีรสนิยมที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่
เลยพอดีเขาก็เป็นจะเป็นคนที่ใจกว้าง แล้วก็เปิดรับอะไรที่ท้าทายแล้วก็ซับซ้อนได้ครับ
อืม
ชุดนี้ก็ไม่มีข้อแม้อะไรเลยครับ เป็นการทดลองล้วนๆ แล้วก็การแลกเปลี่ยนระหว่างผู้ชายสามคนที่ทำงานร่วมกันมานานแล้ว
อืม
ทำงานด้วยกันมาเยอะเลย ผมก็ค่อนข้างภูมิใจกับมัน แล้วระหว่างนี้ก็เตรียมตัวทำเรือสำราญราตรีอมตะภาคสามซึ่งเป็นภาคอวสานของ
ค่ะ
ของสามชุดนี้ครับ
อืมอื แฟนๆจะได้หายคิดถึงน้องอยู่เนาะ
ครับมีมีผลงานเตรียมไว้ให้เรื่อยๆจนปีหน้าครับ
สำหรับจุดของการเป็นศิลปินแล้วของพี่ฮิวโก้ยังมีจุดไหนที่ยังอยากจะไปให้ถึงอีกไหมคะ
คือทุกทุกงานที่ได้ออกไปเล่นหรือหรือมีคนชวนไปร่วมงานหรือไป featuring มันก็ทุกชิ้นแหละมันให้ความหวังเราเราไม่ได้เราไม่ได้เล็งไปที่เป้าหมายอะไรเท่าไหร่เราแค่พยายามรักษามาตรฐานคุณภาพ คิว ซี งานตัวเราเองแล้วก็พอถึงเวลาที่จะต้องขึ้นเวทีหรือไปเล่นหรือไป feature ให้คนอื่นเราก็เต็มที่เราเราค่อนข้างอยู่ในจุดที่ที่อะไรอ่ะไม่ถึงกับมั่นใจในตัวเองแต่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่รู้ขอบเขตของความสามารถตัวเองแล้วก็
อืม
อยู่ที่การใส่ใจนี่แหละครับ
อืมอย่างการ collab เพลงกับศิลปินน้องใหม่หรือว่าศิลปินที่แนวเพลงต่างกันอย่างเช่นลูกทุ่งหมอลำอย่างนี้สามารถเปิดรับได้ไหมคะ
ก็ก็ได้นะครับมันมันขึ้นอยู่กับว่ามันเหมาะหรือเปล่ามันเพราะหรือเปล่าแต่ไม่ได้ไม่ได้ปิดอยู่แล้วครับ
ไม่ปิด
ครับผม
ที่ผ่านมามีทำนองนี้ติดต่อมาขอ collab ด้วยได้มีไหมคะ
ก็อย่างนะครับนาล่าสุด collab ก็กับน้องมิลลิครับ
ค่ะ
ครับ
อืมนั่นถือว่าเป็นการเปิดเปิดกว้าง generation ในการร่วมงานแล้ว
ใหม่
แน่นอนนะครับแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าวงการเพลงของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงหรอกมีคนเก่งคนขยัน
ค่ะ
เยอะแยะและทุกเจนก็ผลิตกลุ่มใหม่ขึ้นมาเลยเลยสำหรับผมการทำงานกับศิลปินรุ่นน้องไม่ว่าจะเป็นน้องมิลลี่หรือน้องภูมิวิปุลิตหรือใครต่อใครอ่ะเจฟซัตเตอร์อะไรต่างๆเขาเขาเขาดูแบบมากพรสวรรค์กันกันหมดเลยครับ
อืม อืม
พร้อมมากตั้งแต่วัยที่ยังยังอายุยังน้อยๆกันอยู่เลยมันก็ตื่นเต้นที่จะเห็นว่าน้องๆเขาจะทำอะไรต่อจะไปถึงไหนกัน
ค่อนข้างที่จะเหมือนเจนก่อน
ไม่มันแตกต่างเพราะตลาดมันแตกต่างแล้วก็บางทีเพดานสำหรับบางคนมันสูงขึ้นด้วยในเรื่องของอินเตอร์ในเรื่องของเอเชียในเรื่องของเกาหลีหรือแม้แต่อเมริกาใต้ผมสังเกตว่าเริ่มมาชอบพวกเกิร์ลกรุ๊ปไอดอลบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเลยมันเลยมันคึกคักดีนะครับผมไม่รู้ว่าการเงินหลังบ้านของทุกคนเป็นยังไงอะแต่ถ้ามองจากภายนอกวงการเพลงค่อนข้างคึกคัก
คือครับเราในฐานะที่อยู่ในวงการมานานเรารู้สึกชื่นใจไงบ้างครับวงการเพลงที่มันยังไม่หายไปไหนเลย
คือมันก็มีการมันอาจจะเหมือนมีการตัดไขมันไปในในยุคในยุคเทปผีซีดีเถื่อนมาถึงยุค เอ็ม พี สาม อ่ะไขมันโดนตัดไปเยอะมากแล้ววงการก็จะลีนมากจะเหลือแต่คนที่รักจริงๆเพราะว่าถ้าอยากร่ำอยากรวยบางทีทำอย่างอื่นอาจจะดีกว่า
อืม อืม
เลยมันเหมือนไม่ค่อยมีตัวปลอมแล้วผมรู้สึกว่าไปเทศกาลดนตรี
อืม
ไปเดินไปเดินมาฟังเวทีนู้นเวทีนี้ไม่มีคนไหนเล่นไม่ได้หรือเล่นไม่ดีน้ำหนักการตีกลองของทุกวงก็น่าฟังนักร้องทุกคนร้องร้องตรงโน้ต
เออ อืม
ผมว่ามาตรฐานค่อนข้างสูง
อืมโอเค
โอเคนะค
ครับ
โอเคค่
ะ
ยินดีครับ
ะ เดี๋ยวถ่าย insert
มีอะไรอินเสิร์ตนิดนึง
ได้ครับ
อินเสิร์ตนิดนึงครับ
ครับ